หนังส่วนใหญ่ที่มันมีการใช้คำหยาบหรือว่าใช้ภาษาที่มันรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นแบบ 13 บวก 15 บวก ซึ่งก็จะแจ้งไว้ก่อนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่ดูจาก stream อะไอตัวเตือนเล็ก ๆอะมันไม่ทันได้มันไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีไซก็เป็นคือแบบว่าเห็นยาย่าใช่ปะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยยาย่าเล่นไหนก็ดูใสๆอะไรแบบอุ้ยตายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแบบอุ้ยตายแล้วเขาทวงหนี้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาฟาดเอาอะไรฟาดหัวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อแต่คืออย่างนั้นอะเราก็จะทำความเข้าใจไปเองไงว่าอ๋อมันเป็นชีวิตของคนที่เขาโตมาในวิธีแบบรุนแรงอะ
อ่า
มันก็เป็นวิธีการใจมองว่าภาษามันเป็นวิธีการถ่ายทอด acting อย่างหนึ่งอะค่ะ คือมันมีภาษาแล้วมันมีอวัจนภาษาใช่ไหมที่นักแสดงมันต้องใช้ร่วมกัน ดังนั้นคือ เลือกที่ว่าแต่ละคอนเทนต์แต่ละเนี้ยให้มันเหมาะสม กับวัยของผู้เสพจะดีที่สุดการได้เข้าชิง หรือการมีคนมองเห็นเราอะมันแบบมันเหมือนได้รับการกอดอะ ซึ่งใช่ว่าอันเนี้ย มันดีใจมันชื่นใจ เราเต็มที่ทุกคนเขาก็เต็มที่เหมือนกัน ทุกคนเขาก็เก่ง ของเขากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคณะกรรมการเขาถึงได้เห็น แล้วก็เสนอชื่อเป็นโนมิเนตเข้าไป
ความรู้สึกในการเข้าชิงนักแสดงสมทบสุพรรณหงส์ครั้งนี้ค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจและเป็นเกียรติมาก ๆ นะคะ ที่ได้เข้าชิงรางวัล นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะสุพรรณหงส์ครั้งนี้ครั้งที่ 32 ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
น่าจะใช่ คือการเข้าชิงนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แล้วก็การได้รับรางวัลก็ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่ค่ะ ก็อันนี้สำหรับสมทบหญิงน่าจะเข้าชิง ครั้งที่ 3 นะ เอาจริงๆ ถ้าเอาเข้าชิงนะคะ แต่ว่าที่ได้ก็คือได้มาแล้วจากตอนนาคปรก อันนั้นสมทบหญิงเหมือนกัน
ความคาดหวังครั้งนี้ค่ะพี่ทราย
โห จริง ๆ นะใช่ว่ารางวัลนะคะเวลาเราได้เข้าชิงอ่ะเราดีใจอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันก็คือว่าเหมือนผู้คนที่อยู่ในวงการตรงนี้ที่เขาเห็นเรามาตลอดนะคะ แล้วก็เหมือนเราได้รับการโอบกอดอะว่าแบบเฮ้ยโอเคเราสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณแสดงอะเราเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้าชิงในทุกสาขาเลยอะเราในฐานะที่แบบเราอยู่กับวงการนี้มาตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดอะค่ะแล้วก็ทำงานมาก็ทำงานมา
อืม
30 ปีแล้วอะใจรู้ว่ามันคือรางวัลทางใจ มากๆนะคะจริงๆแล้วการได้ทำงานได้ทำหนังได้มีส่วนร่วมในหนังเรื่องนึงมันเป็นรางวัลในตัวเองอยู่แล้วล่ะนอกเหนือไปจากการเป็นแบบการทำมาหาเลี้ยงชีพอะค่ะแต่ว่าการได้เข้าชิงหรือการมีคนมองเห็นเราอะมันแบบมันเหมือนได้รับการกอดอะ
อืม
ซึ่งใช่ว่าอันเนี้ย มันดีใจมันชื่นใจแล้วเราเองอะก็ลุ้นนะ
อืม
ให้คนอื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเหมือนแบบอุ้ยอยากให้คนนี้แบบเรื่องนี้ได้เหมือนกันแบบเราก็ดูหนัง
เราก็เชียร์กัน
ที่ชิงใช่ค่ะเราก็แล้วเราเชื่อว่าทุกคนที่ได้เข้าชิงอะเป็นอย่างนี้กันหมดคือแบบอุ้ยเราก็ดูคนนั้นเล่นเฮ้ยเขาก็เล่นดีคนนั้นคนเรื่องนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการแสดงของเราได้รับการโอบกอดมาแล้ว มันมีความชื่นใจในการคงเส้นคงวาการแสดงของตนเองยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วชีวิตนักแสดงมันจะประหลาดอย่างหนึ่งค่ะคือเราไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าเราไม่สามารถจะแบบ เธอเอาฉันไปเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพี่จ้างหนูไปเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูได้รางวัลมานะคือแล้วยังไงมันไม่สามารถบอกแบบนี้ได้หรือว่าทุกเรื่องที่ฉันเล่นจะต้องได้ชิงนะมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นเราแค่ สิ่งที่เราทำได้อะคือทำให้มันดีที่สุด เท่าที่พื้นที่ในเวลาณทำงานตรงนั้นน่ะมันจะเปิดพื้นที่ให้เราได้ทำอะไรได้บ้างทำให้มันดีที่สุดทำให้มันเต็มที่ที่สุดคือไม่ได้แบบว่าถ้าเรื่องนี้ดูแบบไม่น่าจะได้รางวัลฉันก็ไม่เล่นคือไม่ใช่แบบนั้นคือจริงๆไซชอบการแสดงและชอบอาชีพตัวเองเกินกว่าที่จะต้องมานั่งรู้สึกว่าถ้าไม่ต้องได้ต้องไม่ได้ต้องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆการได้ทำงานอ่ะมันเป็นรางวัลของทรายอยู่แล้ว
อืม
แล้วแต่มันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความเต็มที่อ่ะมันมีคนเห็นเสมอ
เราเคยมี แบบเข้าวงการใหม่ๆรู้สึกว่ารางวัลฉันต้องได้รางวัลก็หายรางวัลอย่างนี้มีไหมคะ
ไม่ขนาดกระหายแต่ว่าเราเคยเห็นพ่อเราได้นึกออกปะเราก็จะเคยเห็นแต่ว่าพ่อทรายเขาจะได้ในแนวแบบเขียนบทหรือกำกับอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ได้ของฝั่งการแสดงบ้างทั้งทางหนังทางละครแล้วก็แบบเก่งว่ะ
อืม
คือแต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบต้องฉันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกเราไม่สามารถจะไปบอกให้คนแบบพี่เลือกหนูไปเล่นบทดีๆหนูอยากได้รางวัลมันบอกไม่ได้ไงแล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าต้องเป็นนักแสดงนำเท่านั้นถึงจะไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนในหนังอะแสดงว่ามันสำคัญหมดอยู่แล้วไงหรือว่าอย่างเพราะอย่างสมทบอะจะใช้ได้ตัวแรกก็คือได้จากสมทบ ไม่ได้ว่าได้จากนำคือนำได้ชิงแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเต็มที่ทุกคนเขาก็เต็มที่เหมือนกันทุกคนเขาก็เก่งของเขากันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคณะกรรมการเขาถึงได้เห็นแล้วก็เสนอชื่อเป็นโนมิเนตเข้าไป
อืมครับอีกเรื่องหนึ่งนะคะกับการที่มีนักวิชาการมาพูดถึงการใช้คำหยาบในสื่อ
ภาษาใช่ไหม
อยากให้พี่ทรายค่ะแสดงความคิดเห็นในส่วนนี้
ค่ะ ในเรื่องที่เป็นประเด็นว่า ภาษาที่มันรุนแรงแบบหรือว่าหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยเยอะไปหรือเปล่าพร่ำเพรื่อไปหรือเปล่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย ระบบการจัดเรตติ้งนะคะทั้งของในโรงหนังเองแล้วก็ในเขาเรียกว่าอะไรสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีเรตติ้งของมันอยู่ซึ่งภาษาก็เป็น part หนึ่งของความรุนแรงที่เขาจะใช้จัดเรตติ้งเหมือนกันภาษาการเห็นการทำร้ายกันหรือว่าแบบเห็นแผลหรือข้อความรุนแรงทางใจเนี่ยมันก็จะถูกรวมไปด้วยซึ่งเท่าที่เห็นนะคะเท่าที่ใส่เห็นละกันเอาอย่างนี้ว่าหนังส่วนใหญ่ที่มันมีการใช้คำหยาบหรือว่าใช้ภาษาที่มันรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นแบบ13บวก15บวกซึ่งก็จะแจ้งไว้ก่อนนั่นแหละเพียงแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ดูจาก stream อะไอตัวเตือนเล็กๆอะมันไม่ทันได้มันไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีไซก็เป็นคือแบบว่าเห็นยาย่าใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยยาย่าเล่นไหนก็ดูใสๆอะไรแบบอุ้ยตายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแบบอุ้ยตายแล้วเขาทวงหนี้กันอะไรอย่างเงี้ยเขาฟาดอะไรฟาดหัวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อแต่คืออย่างนั้นเราก็จะทำความเข้าใจไปเองไงว่าอ๋อมันเป็น มันเป็นชีวิตของคนที่เขาโตมาในวิธีแบบรุนแรง
อ่า
อ่ะมันก็เป็นวิธีการใจมองว่าภาษามันเป็นวิธีการถ่ายทอด acting อย่างหนึ่งอะค่ะ คือมันมีภาษาแล้วมันมีอวัจนภาษาใช่ไหมที่นักแสดงมันต้องใช้ร่วมกันแต่ว่าคราวนี้เข้าใจว่าหลายๆคน หนึ่งคือไม่รู้สึกแปลกด้วยที่เห็น ไบรท์หรือยาย่าอย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างเธอ for cash แล้วกันนะคะ คือ น้องยาย่าฉันเห็นเขามาตั้งแต่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบยาย่าทำไมอยู่ในหนังที่มันรุนแรงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะตกใจแต่จริง ๆ แล้วในเชิงเรตติ้งนะคะก็เตือนไว้แล้วหนึ่งสองก็คือทรายไม่ได้มองว่ามันดูเกินจริง เพราะว่า ด้วยสังคมและชีวิตของตัวละครในเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะมันก็จะ
อืม
มันเรียกร้องให้พูดจาอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่อะค่ะทรายเล่นโฟคิง2อะ
อ่า
มันทุกคนก็จะแบบเฮ้ยว่าไง <laughs> มันก็จะมาถ้ามันบวกกับการมันเป็นเรื่องของ character ตัวละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความ เกินจริงที่จะใช้จะมองว่ามันมีระดับในการใช้ของมันอยู่แล้วถ้าจะยกตัวอย่างอย่างใส่ยกตัวอย่างโฟคิงมาหรือว่าเธอ for cash มาเมื่อกี้ใส่ก็มองว่ามันเป็นพื้นที่ที่ใช้ได้ในสถานการณ์ที่ตัวละครกำลังเผชิญอยู่ แต่ถ้าถามว่าใส่เห็นด้วยกับการที่ทุกคนจะต้องแบบพูดคำหยาบเพราะว่าถ้าหยาบแปลว่าจริงใจอันนี้ใส่ไม่เห็นด้วยกับไอเดียนี้
อืม
ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะ
อย่างเช่นนักแสดงของพี่ทรายเองก็จะมีแบบการพูดคำหยาบเหมือนกัน
หยาบคายตลอดเวลาค่ะบทของอินทิราเนี่ยอ๋ออาจจะยกเว้นตาคลีเพราะไม่ได้พูด <laughs> แต่ก็คือก็ไม่ได้หมายความว่าใส่จะต้องเอาวิธีพูดเนี้ยไปใช้กับทุกที่หรือทุกคน
อืม อืม
หรือว่าอย่างกระทั่งตัวสตรีมมิ่งเองนะคะใส่มีหลานเนาะหลานอยู่ประถมอะไรอย่างเงี้ยหลานเขาก็จะมีช่องสตรีมมิ่งที่จำกัดอายุของเขาซึ่งทางแพลตฟอร์มก็จะไม่นำเสนออะไรที่แบบมัน13บวก
อ่า
มาให้เขาเลยเขาก็จะได้ดูเฉพาะสิ่งที่มันแบบสามารถกดดูเองได้ แต่ว่ามันตั้งมาจากระบบอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นทรายดูหรือว่าน้องชายดู เราก็จะเลือกไปดูช่องของเราซึ่งก็จะเขาก็จะคัดเลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับวัยในระดับที่เราแบบรับได้อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาค่ะเข้าใจว่าหลายคนอาจจะยังรู้สึกระคายหูหนึ่งแล้วก็สองก็คือยังไม่คุ้นกับการที่แบบเห็นน้องนักแสดงที่แบบเราคุ้นเคยกับภาพเขาในอีกแบบนึงอะแล้วแบบ
อืมตกใจ
มันตกใจเข้าใจถึงความตกใจนี้ แต่ว่าตัวทรายไม่ได้มองว่าน้องเขาพูดพร่ำเพรื่อ หรือว่าตัวทรายพูดพร่ำเพรื่อ มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นกับบท
อืม
มันจำเป็นกับสถานการณ์ในหนังที่ตัวละครเจอ มันก็สื่อสารออกมาแบบนั้น
อย่างนักวิจารณ์คนนี้เขาจะเป็นห่วงอนาคตของชาติคือเด็กๆครับเรื่องการแบบรับสื่อรับสารตรงนี้มาเราคิดว่ามันมีวิธีที่ป้องกันตัวเองได้ง่ายกว่านี้ไหมคะ
ค่ะ จริง ๆ ก็อาจจะต้องเริ่มอย่างที่บอกค่ะว่า <coughs> มันมีเรตติ้งของมันอยู่แล้วนะคะในโรงหนังจริงๆมันมีเรตติ้งของมันอยู่นะที่แจ้งหน้าหนังก็จะแจ้งนะคะแล้วก็ ผู้ปกครองนะคะที่จะพาเขาไปดูอาจจะต้องเช็คตรงนี้กันสักนิดนึงว่าหลายครั้งที่ความรุนแรงมันไม่ได้มาในรูปของการชกต่อยหรือว่าแบบ เลือดสาดอะไรอย่างเดียวมันมาในแฝงมาในรูปของภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าให้ผู้ปกครองช่วยกันพิจารณาหรือว่าถ้าในแพลตฟอร์มที่เป็นสตรีมมิ่งเนี่ยคุณสามารถจำกัด ค่าการดูได้คือไม่ได้ว่าห้ามลูกดูทีวีเหมือนทำเหมือนที่เราทำกับหลานอะแต่คือตั้งค่าที่ช่องว่าผู้รับชมคนนี้เขาอายุ10ขวบเธอช่วยเลือกอะไรที่มันเหมาะกับเด็ก10ขวบมาทีอ่ะมันเซตได้ค่ะมันเซตได้ของมันเหมือนกันซึ่งก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมาะสมกว่าคือให้เราไปนั่งดูช่องเด็ก10ขวบเราก็ไม่สนุกนึกออกไหมให้เด็ก10ขวบมาดูช่องอย่างที่เราดูมันก็ไม่เหมาะสมอันนั้นมันมีตัวกรองตรงนี้อยู่ซึ่งใจเชื่อว่าทั้งในแพลตฟอร์มเองหรือว่า คนที่เป็นคณะกรรมการจัดเรตติ้งเองเนี่ยมัน เราดูตรงนี้กันอยู่เราดูกันตรงนี้กันไว้อยู่พอสมควรแต่ใจก็เชื่อว่าในสื่อของความบันเทิงในระดับที่ให้ผู้ใหญ่ดูเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบเนี่ยอย่างชีวิตของ คนแก๊งทวงหนี้ที่ติดหนี้แบบหากินกันอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วถ้าแบบเธอยังไม่ มันก็ไม่ใช่แล้วเราก็จะกลายเป็นว่าตัวของนักแสดงหรือว่าหนังเนี่ยก็จะโดน complain ว่า เล่นอะไรกันอ่ะไม่สมจริงป่ะใครเขาพูดกันอย่างนี้กันวะอ่ะเราก็จะโดนไปอีกทางเหมือนกันดังนั้นคือ เลือกที่ว่าแต่ละคอนเทนต์แต่ละเนี้ยให้มันเหมาะสม กับวัยของผู้เสพจะดีที่สุด
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ